โหลดแอปจาก Play Store ไม่ได้ ถึงโหลดได้ก็ช้ามากนานมาก แต่ 2 วิธีนี้ช่วยได้นะ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราไปที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนหาแหล่งรวมแอป หรือที่จัดเก็บแอปของเครื่องของเรานะครับ ในที่นี้เครื่องของคุณหนึ่งจะอยู่ที่การจัดการแอป เครื่องแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ ในคำสั่งเมนูแต่เข้าไปที่แหล่งรวมแอปให้ได้ และไปที่รายการแอป ในหน้าแหล่งรวมแอปที่คุณหนึ่งบอกไว้จะเป็นแบบนี้ คือมีแอปต่างๆเต็มไปหมดเลยอยู่ในเครื่องของเรา ดังนั้นให้เราไปหาคำว่า Play Store หรือ Google Play นะครับ ให้เลื่อนหาครับ เลื่อนหานะครับ นี่ Google Play Store ตัวนี้ครับ กดเข้าไป แล้วไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล บางเครื่องจะเขียนว่าที่เก็บนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วให้เราไปกดที่ล้างแคช ให้สังเกตตรงนี้ก่อนครับ จะมีตัวเลขอยู่ ของเพื่อนๆเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ ถ้าของใครเป็นจำนวนเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับว่ามีเท่าไหร่ ในที่นี้ของครูหนึ่งมี 54.2 เมกนะครับ ซึ่งก็เยอะพอสมควร กดล้างแคช พอกดไปแล้วมันจะเป็นศูนย์แบบนี้ ถือว่าโอเคแล้วครับ บางทีบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าแคชมันคืออะไร แคชหมายถึงไฟล์ขยะที่มันสะสมอยู่ในการใช้งานนะครับ อยู่ในตัว Play Store ตัวนี้แหละ ดังนั้นเราควรจะเคลียร์ออกนะครับ ให้มันเป็นศูนย์แบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้กดไปที่ขีด3ขีด แล้วปัดแอปออกไปได้เลยครับ มีกี่แอปปัดออกไปให้หมดเลยนะครับ ปัดออกไปให้หมดเลยแบบนี้ พอหลังจากนี้แล้วให้เราเข้าไปที่ Play Store แล้วไปทำการดาวน์โหลดแอปดูครับ ถ้ายังดาวน์โหลดไม่ได้อยู่ ให้ทำในขั้นตอนที่ 2 ได้เลยครับ ให้เรากดไปที่มุมขวาบนจะเห็นรูปโปรไฟล์ของเราอยู่ แตะเข้าไปครับ แล้วไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่การตั้งค่าเครือข่าย ไปที่ค่ากำหนดการดาวน์โหลดแอป อันนี้เป็นอีกหนึ่งต้นเหตุที่เราไม่สามารถดาวน์โหลดได้ เนื่องจากถ้าเราใช้เน็ตจากซิมการ์ด สังเกตเห็นไหมครับว่ามันถูกติ๊กเลือกที่ Wi-Fi อยู่ ดังนั้นถ้าเราใช้เน็ตจากซิมการ์ด มันจะไม่สามารถทำการติดตั้งแอปได้เลยครับ ดังนั้นให้เราเลือกตรงนี้ครับ ผ่านเครือข่ายใดก็ได้ตามนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดเสร็จสิ้น แล้วกดปัดออกไปได้เลยครับ คุณหนึ่งจะแถมให้อีกข้อหนึ่งครับ อย่าลืมเช็คเรื่องวันเวลาวันที่ให้ตรงกับวันเวลาปัจจุบันด้วยนะครับ และเมื่อทำตามที่แนะนำทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้ปิดเปิดมือถือใหม่สักหนึ่งรอบ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดขัดปัญหาหรือสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ